ที่เห็นอยู่ในภาพนี้คือกระเป๋า Adventure นะครับ เป็นกระเป๋าจักรยานนะครับ ไว้สำหรับติดตั้งบนท่อ top tube บนเฟรมจักรยานครับ ฟีเจอร์หลักๆก็จะมีช่องนะครับให้ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เวลาเราออกไปปั่น อาจจะเป็นพวก power gel หรือว่าสูบนะครับ ชุด repair kit เล็กๆ น้อยๆนะครับ กระเป๋าตังค์ที่สำคัญเลยคือกระเป๋ารุ่นนี้มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวมากนะครับ ลองดูลักษณะนะครับ สามารถกันน้ำได้นะครับ ความจุของกระเป๋าก็ขึ้นอยู่กับไซส์ของเฟรมจักรยานนะครับ กระเป๋าก็จะมีไซส์นะครับ ถ้าเป็นเฟรมจักรยานที่ใหญ่ก็จะได้กระเป๋าไซส์ใหญ่ครับสำหรับผู้ที่ออกปั่นนะครับ แล้วก็มีสัมภาระนะครับที่จะพกพาไปมากมายนะครับ กระเป๋า Bontrager นะครับ รุ่น Adventure Farther นะครับ ไม่ใช่ Father ที่แปลว่าพ่อนะครับ มาจากคำว่า far ที่แปลว่าไกลนะครับสำหรับตัวรัดนะครับก็จะเป็นยางนะครับ ไม่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนที่จักรยานครับ ถอดง่ายครับ ถอดออกมาล้างหรือว่าซักง่ายมากครับ ก็ถ้าหากใครสนใจนะครับ เข้ามาดูตัวจริงได้ที่โปรไบทั้งสองสาขานะครับ หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศไทยครับสำหรับวันนี้นะครับ กระเป๋า Bontrager Farther นะครับ ไม่ใช่ Father ที่แปลว่าพ่อนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ